ไม่กลัวทำเลยกูไม่เคยกลัวต่อการพูดความจริงกูจะพูดจนกว่ากูตาย กูจะพูดจนกว่ากูจะไปบวช ต่อให้กูไม่ได้บวชกูก็จะพูด ไม่มีใครอุดปากกูได้กูบอกแล้วถ้ากูติดคุกกูไปพูดต่อในคุกกูจะไปสอนธรรมะต่อในคุกเอาสิ กูคุยกับใครได้ขายโยงขายใหญ่ใครกูคุยหมดเอากูจะไปพูดสัจจะความจริงต่อไปกูไม่หยุดพูดพูดตรงไหนจะมีคนฟังไม่คนฟังกูก็จะพูด ใครห้ามกูได้มาห้ามกูสิ กูไม่มีคำว่าเสียกำลังใจ ไม่มีกำลังใจเดียวกูกำลังใจเดียวของกูคือสัจจะความจริง ถ้ากูไม่พูดสัจจะความจริงกูจะเสียกำลังใจ แต่ถ้ากูได้พูดสัจจะความจริงไม่มีคำว่าเสียกำลังใจแล้วกูไม่มีวันหยุดพูดเหนื่อยแค่ไหนกูก็พูด ยาก ไม่กลัวกูไม่ยี่หระต่อสิ่งใดเลยที่พวกมึงพยายามทำมาอยู่กูไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นอยากทำเหรอทำเลย ถ้ากูไม่เข้มแข็งจริงกูอยู่จุดนี้ไม่ได้ถ้ากูไม่เข้มแข็งจริงกูสอนคนอื่นไม่ได้ถ้ากูปฏิบัติไม่ได้จริงกูพูดแบบนี้ไม่ได้กูยืนอยู่จุดนี้ไม่ได้ถ้ากูไม่แน่จริง คำว่าแน่จริงไม่ใช่ว่ามีใครช่วยเหลือกูแต่เพราะพระธรรมคำสั่งสอนช่วยกูอยู่ ถ้ากูจะปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมใครก็เอากูลงไม่ได้ ต่อให้กูจะต้องแพ้คดี กูจะต้องติดคุกคุกก็เอากูลงไม่ได้กูจะพูดในคุกกันแหละกูพูดตั้งแต่สัสดีกูพูดตั้งแต่คนคุมกูพูดตั้งแต่พนักงานกูพูดหมดกูก็จะนั่งพูดอยู่อย่างนั้นนะ ใครจะห้ามกูล่ะเอาสิห้ามกูได้ไหมล่ะ จะกลัวอะไรกูไม่เคยหวั่นกลัวต่อสิ่งใดกูไปไหนมาไหนกูไม่เคยระมัดระวังต่ออะไรคนหลายคนกลัวมากกูไม่กลัว กูไม่กลัว กูจะไปวันนี้กูไปหนองสโหน่อะ ไปซื้อเครื่องปั้นดินเผาอะ ลูกศิษย์กูก็หิวข้าวกันแต่กูกินมื้อเดียวกูบอกว่าเสียเวลากูจะไปเดินซื้อก่อนเอากูไปส่งลงทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวกูไปเดิน สั่งของแล้วพวกมึงค่อยมารับกู อีผู้ลูกศิษย์ก็บอกว่าไม่ได้อาจารย์ไปเดินคนเดียวไม่ได้อันตรายกูตาอันตรายอะไรวะ ถ้ากูทำวิบากกรรมมาถ้าจะโดนตีตายกูต้องโดนตีตายพระโมคคัลลานะทำกรรมมาต่อให้เป็นพระอรหันต์ก็โดนตีตาย วิบากกรรมทำมามันหนีพ้นหรอกมันหนีไม่พ้นหรอกเอากูปล่อยกูไม่เคยกลัวเลยกูเดินคนเดียวจะทุบกูก็ทุบไปเลย ไม่เป็นไร มันจะไปหอกอะไรล่ะ กูจะไปเดินกูไม่มีใครกลัวไม่ต้องมานั่งแห่ นางแมวเดินเป็นแห่นาคเลย ขาดลำหน้านาคอย่างเดียวกูไปเดินหัวโล้นใส่ชุดขาวเนี่ยแต่งชุดเป็นชุดนาคอยู่แล้วไปเดินแห่เดินหน้าล้อมหน้าล้อมหลังขาดกองยาวกูบอกให้วันนั้นที่กูไปเดินขาดกองยาวเดินตามกูไปขบวนเลย ไม่กลัวอะไรนักหนา กูไม่กลัวต่อสิ่งใดหรอกกูไม่เคยกลัวลูกศิษย์กูกลัวกันกูไม่กลัว กูเดินดุมดุมดุมไปไหนกูไม่เคยเดินอะไรหลบซ่อนๆกูเดินไปพงาสง่าผ่าเผยเพราะสิ่งที่กูทำอยู่กูทำถูกต้องกูไม่เคยทำอะไรหลบซ่อนกูไม่เคยปิดบังต่อความเลวความชั่ว กูไม่สนใจกูไปที่ไหนกูเปิดเผยกูสง่าผ่าเผยต่อการเดินการยืดอกกูไปทุกที่กูไม่เคยกลัว คดีความจะมีอะไรกูพูดไปกูพูดไปเรื่องตลกโปกฮาหมดมึงไปด้วยเลยกูอยู่ในโรงพยาบาลกูอยู่ที่ไหนก็ตามกูพูดเรื่องคดีความเขาขำกูกันเท่านั้น เพราะกูไม่เคยกลัวต่อสิ่งใดแล้วกูไม่เคยยี่หระต่อของพวกนี้แล้วกูไม่รู้สึกอับอายด้วยกูต้องโดนคดีนั้นคดีกูไม่เคยกลัวกูเคยเป็นอะไรมากูเคยทำอะไรทำชั่วอะไรมากูไม่เคยกลัวเพราะกูทำมาแล้วและกูผ่านมาได้แล้ว ถ้ากูยังผ่านไม่ได้กูจะกลัว กูจะไม่กล้าพูดในสิ่งนั้นเพราะกูพูดในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ กูจะมีความไม่เต็มปากเต็มคำในการพูดแต่ที่กูพูดทุกอย่างกูทำได้หมดกูผ่านมาหมดแล้วกูสุดมาทุกเรื่อง กูทำมาหมดทุกอย่างเท่าที่กูทำได้ กูล่มจมมาทุกล่มจมกูเจริญมาทุกเจริญ กูทั้งล่มจมทั้งเจริญคู่กันไป กูทำมาหมดแล้วกูแก้ความล่มจมให้กลับสู่ความเจริญได้หมดทุกเรื่องทุกอย่างทุกประการ กูถึงบอกว่ากูสุดใครจะสุดกว่ากูได้กูถามแค่นี้ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมกูถึงสอนได้เหนือกว่าคนอื่น เพราะกูทำมาหมดแล้วกูหยุดได้หมดทุกเรื่องแล้วกูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หมดทุกเรื่องกูจึงนำสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วมาบอกสอนแก่พวกมึงให้พวกมึงรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อวันหนึ่งมึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ชีวิตมึงจะมีความสุข มึงจะไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดเพราะมีพระธรรมคำสั่งสอนติดอยู่กับใจ แล้วพร้อมจะเอาพระธรรมคำสั่งสอนนั้นแก้ไขสันดานตัวเอง จะไปกลัวอะไร ยืนหยัดต่อความจริงอย่าไปหวั่นเกรงต่อสิ่งใดไม่ต้องกลัวต่อศัตรูหมู่อาฆาต ไม่ต้องกลัวเพราะมึงมีพระธรรมเป็นธงชัยแก่มึง มึงไม่มีคำว่าแพ้ในการใช้ชีวิตแม้มึงจะยากจนข้นแค้นแต่ถ้ามึงกอดความจริงไว้ในใจ มึงไม่มีคำว่าแพ้เพราะมึงจะมีความสุขความสุขเกิดจากความจริงในใจความสุขไม่ได้เกิดจากเงินทองมากมายมหาศาลแต่ความสุขเกิดจากความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้ามึงในใจ แม้แต่มึงไม่มีสิ่งใดแต่มึงมีความจริงอยู่กับใจมึงย่อมมีความสุขตลอดเวลา กูสอนทุกอย่างจากประสบการณ์ใครจะสอนได้ดีกว่ากู ทำไมกูถึงกล้าพูดกล้าท้าชนกับประเพณีที่มันผิดจากหลักคำสอนทำไมกูถึงกล้า ก็เพราะกูทำมาแล้ว แล้วกูเห็นหมดแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จริงมันเป็นสิ่งลวงสิ่งหลอก สิ่งที่มันไม่เป็นไม่ก่อประโยชน์ต่อชีวิตกูเจอมาหมดกูทำมาหมดการไหว้การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการเมืองก็เป็นประเพณีที่พวกมึงเชื่อกันที่พวกมึงทำกันกูทำมาหมดยิ่งกว่าพวกมึง แต่ทุกวันนี้กูเดินออกจากความเห็นผิดจากความเชื่อผิดแล้วกูมีชีวิตที่สบายขึ้นด้วยการไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับของพวกนี้ ไม่กลัวทำไมไม่ฟ้องกลับล่ะแล้วกูจะฟ้องกลับเพื่ออะไร เพราะกูไม่กลัวกูจึงไม่ฟ้องกลับคนฟ้องกลับคือคนกลัว โง่ อวดฉลาดมันฟ้องกันไปฟ้องกันมา เอาความชนะตรงหน้าถ้ากูจะชนะกูชนะของกูเอง ถ้ากูจะยกฟ้องก็ยกฟ้องตามเหตุตามปัจจัยของมันเองทำไมกูต้องฟ้องกลับ ต่อให้กูชนะกูก็ไม่ฟ้องกลับ เพราะอะไร ทำไปทำไมเอาความสะใจไปเพื่ออะไร ในเมื่อกูสอนคนอื่นให้มีความเมตตาแต่กูกลับไม่มีความเมตตาซะเอง แล้วกูจะมีหน้าสอนใคร พระพุทธเจ้าไม่สอนให้ใครใช้อำนาจทางกฎหมายในการจัดการใครเพื่อตอบสนองต่อสันดานของตนเอง ทำไมกูต้องทำ กูจะบอกให้เรื่อง112เนี่ยนะที่คนฟ้องกูเนี่ยเดี๋ยวคดีนี้ก็ตกไปกูก็ไม่ฟ้องกลับ เพราะกูอาศัยธรรมะพระพุทธเจ้ากูทำให้พวกมึงดูเป็นแบบอย่างว่ามึงไม่จำเป็นต้องไปฟ้องร้องกับใครก็ได้เพราะมึงฟ้องเอาความสะใจ ไม่ใช่ฟ้องร้องเอาความถูกต้อง กูทำให้มึงดูเป็นตัวอย่างว่าสิ่งที่กูสอนทุกอย่างกูทำได้ไม่ใช่ดีแต่พูด คนดีแต่พูดเจอเหตุการณ์แบบนี้ฟ้องกลับด่าหมดแต่กูไม่ฟ้องสักอย่าง เพราะอะไรเพราะกูทำได้ กูอาศัยหลักธรรมคำสอนพระเจ้าว่าต้องมีความเมตตา แล้วพระภิกษุฟ้องร้องกลับไม่ได้ผิดพระวินัย กูต้องมีความสำรวมในหลักธรรมหลักวินัยของพระเจ้าแม้กูไม่ใช่พระกูก็ต้องถือสัจจะความจริงตามหลักคำสอน ในเมื่อพระองค์สอนแก่พระว่าพระฟ้องไม่ได้กูเป็นฆราวาสผู้ประพฤติตามธรรมก็ฟ้องกลับไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะเป็นเรื่องของหลักธรรมหมวดธรรมเรื่องเดียวกันทั้งหมด กูจะไม่เคยคิดแม้แต่ประการเดียวคนทุกคนยุยงส่งเสริมทนายทุกคนยุให้กูฟ้องกลับกูไม่ฟ้อง กูตั้งหลักเกณฑ์ทนายกูทุกคนล้วนแล้วแต่ที่กำลังดำเนินคดีเขาให้กูฟ้องกลับหมดกูพูดคำเดียวไม่ฟ้อง เขาพยายามบอกเรื่องนี้ฟ้องไหมไม่ฟ้องอันนี้ฟ้องได้เข้าข่ายหมิ่นประมาทฟ้องไหมไม่ฟ้อง เพจนี้ออนไลน์นี้มันกำลังด่าอาจารย์อย่างรุนแรงเอ่ยชื่อเอ่ยนามรู้ชัดเจนฟ้องไหมไม่ฟ้อง ตั้งแต่ในรายการโหนกระแสที่หมอดูมาออกรายการกูแล้วหมอดูว่ากูเป็นมิจฉาชีพ ทนายชื่อดังโทรเข้ามาในรายการแล้วทีมงานรายการเดินมาถามแอดมินกูว่ากูจะฟ้องไหมอันนี้สามารถฟ้องได้เขาจะเป็นตัวแทนฟ้องให้กูบอกไม่ต้องฟ้อง ฟ้องทำไมมันพูดคุยกัน กูเข้าใจกิเลสตัณหากูเข้าใจสันดานเขาดีเขาโกรธเขาแค้นเพราะกูไปทำให้เขาเสียผลประโยชน์ กูทำให้เขาดูแย่กูพูดความจริงแล้วมันขัดแย้งกับความเชื่อเขา กูจะไม่เมตตาต่อเขาได้ไงมันเป็นแค่ความเชื่อความเห็นของแต่ละคนกูจะเอาความเชื่อของความเห็นของแต่ละคนมานั่งฟ้องร้องทำลายกันได้ยังไง กูคุยกับมึงอย่างเงี้ยมึงไม่เห็นด้วยกับกูกูไม่เห็นด้วยกับมึงกูจะฟ้องมึงเหรอมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปนั่งฟ้อง ในเมื่อแค่ความเห็นไม่ตรงกันก็ต่างคนต่างว่ากันไป กูไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องร้องใครถ้ากูฟ้องร้องแสดงว่ากูปฏิบัติธรรมไม่ได้เลยกูไม่รู้จักมีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกที่เป็นไปตามกรรมเพราะเขาไม่เข้าใจ